สวัสดีค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะว่าคำขอของคุณนะ คำขอที่คุณเคยขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะเป็นยังไงเนาะ ทิศทางคำขอเหล่านั้น โอ้ ดูแล้วนะคะ ทิศทางคำขอของคุณนะคะ ใกล้ความเป็นจริงละ ใกล้จะสมหวัง พลังงานจุดจบของอุปสรรคปัญหานะคะ ความไม่ราบรื่นต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ กำลังจะได้รับการคลี่คลาย กำลังจะได้รับการเหมือนปรับแก้ แล้วมันจะ smooth มากขึ้น ชีวิตนะคะ วิถีของคุณจะอยู่ในจุดที่ดีมากขึ้น ได้รับการปรับแก้ คำตอบที่คุณรอคอยนะคะ ก็จะ คือมันจะเคลียร์เนาะ แล้วก็สิ่งที่คุณตั้งคำถามกับชีวิตนะคะ คำขอของคุณเนาะ มันอาจจะมีสิ่งที่ทำให้คุณเหมือนกับรู้สึกเคลือบแคลงสงสัย หรือว่ารอคอยนะว่าเมื่อไหร่อะไรอย่างไร กำลังจะได้รับการตอบรับ เพราะนั้นสิ่งที่ควรทำตอนนี้เลยก็คือยึดมั่นนะคะ ในเจตนารมณ์ ยึดมั่นในความตั้งใจ แล้วก็ยึดมั่นในสิ่งที่คุณทำมาโดยตลอดนะคะ คืออยากให้มีกำลังใจแล้วก็มีแรงขับเคลื่อนต่อไป มีความหวังนะคะ เป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ อย่าเพิ่งรู้สึกถอยท้อได้นะ บางครั้งคนเรา แต่ว่าอยากให้ยึดมั่นไว้นะคะ อย่าเพิ่งล้มเลิกเนาะ ความเชื่อความศรัทธาที่คุณมีนะคะ อย่าเพิ่งล้มเลิกหรือว่า ทำให้ความเชื่อความศรัทธาเหล่านั้นเลือนหายไปนะคะ อยากให้ยึดมั่นไว้ก่อน มีกำลังใจ เนี่ย โอ้โห เป็นไพ่ที่ต้องบอกว่า คือแนวโน้มทิศทางนะคะ ดีมากๆนะคะ ดีมากๆ ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จนะคะ การได้สมหวังอะค่ะ ความสมหวัง การอยู่ในจุดที่เหมือนคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้ในสิ่งที่หมายปองสมหวัง นะคะ การรอคอยคือจะรู้สึกเต็มอิ่มนะคะ อาจจะมีพลังงานที่บางคนนะคะ คุณอาจจะ ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่มเติมที่เป็นผู้หญิง คนเป็นแม่หรือคนที่มีความเป็นแม่ คนที่มีความอบอ้อมอารีนะคะ พลังงานของความอดทนเนาะ การเดินทาง ความเอาใจใส่ต่อสิ่งที่ทำอยู่อย่างละเอียด การถ่ายเทพลังงาน ปรับเปลี่ยนพลังงานนะคะ ปรับเปลี่ยนสถานที่ หรือว่าเอ่อเปิดห้องหับให้ให้มีอากาศถ่ายเทนะคะ ปรับ ทิวทัศน์อะไรพวกนี้ค่ะนะคะ หรือว่าเอ่อทำสมาธิได้หรือยึดมั่นหายใจเข้าออก มีพลังงานที่ช้าลงบ้าง นะคะ อย่ารีบร้อนจนเกินไปบางครั้งมันอยู่ในจุดหรือสถานการณ์ที่เราจะต้องใช้ความนิ่ง ความอดทนนะคะ รู้จักการรอคอย แล้วก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้มากขึ้น กับสิ่งที่คุณทำอยู่ หรือกำลังวางแผนที่จะทำนะคะ ลงมือ มีความอดทน แล้วก็มุ่งมั่นทำต่อไปนะคะ อาจจะมีการเดินทางหรือว่ามีสิ่งที่คุณเหมือนต้องขับเคลื่อนร่างกายอะค่ะ มากหน่อยเนาะ บางครั้งมันอาจจะต้องเหมือนผลักดันนะคะตัวเองเนาะ ให้ให้มีความเหมือน รู้สึกว่าเขาเรียกว่าพลังงานอะมันไม่หยุดนิ่ง นะคะ การแลกเปลี่ยนความคิดก็สำคัญนะ แลกเปลี่ยนความคิด แลกเปลี่ยนมุมมอง นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นทิศทางและแนวโน้มที่ดีมากๆนะคะ ซึ่งสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ คือต้องทำใจให้เบาสบาย แล้วก็ ไม่ใช่รอคอยอย่างเดียวเนาะ ก็ต้องลงมือทำด้วย อันนี้เป็นความจริงเลยนะคะ ซึ่งคุณจะเห็นแล้วล่ะ หน้าไพ่เขาบอกว่าให้คุณนะเหมือน keep doing ทำต่อใช่ไหมคะ โดยยึดมั่นกับความฝันความศรัทธานะคะ ความปรารถนาลึกๆของคุณ ให้มันมีต่อไปแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่อง มีความอดทนนะคะ